หยุด
เขาตีเราเลย
เอา
แมลงหยุด
เดี๋ยวแม่
หยุดแบบไม่มีอะไรกั้น
แม่สั่งได้ด้วยเหรอ
วันนั้นก็สั่งส้มหยุด
แล้วส้มไปไง
หยุด
ส้มหยุดด้วย
แบบไม่มีอะไรกั้น
แม่นี่สุดยอดจริง
วันนั้นอยากกินปลาสดๆไง
ๆอ๋อพวกปลานิลทอดอะไรเงี้ย
ก็เลยไปสั่งมาปลามันดิ้น
อ๋อปลามันดิ้นเหรอ
ก็เลยบอกปลาหยุด ปลาหยุด ปลาหยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแม่
ปลาไม่หยุด
แป๊บนึงนะแม่นะ
ฮะ
เดี๋ยวออกจากเฟรมก่อน
จริงๆก็สั่งบอกปลาหยุด
อ่ะ เป็นไงแม่
ปลาไม่หยุด
แล้วไง
แม่ก็เลยต้องหยุดหยุดอยู่ในห้องเล็กๆมีลูกกรงกั้น
อ๋อแสดงว่าเป็นห้องส่วนตัว
ประมาณนั้น ปลาไม่หยุดเอาคุณ
แล้วพอไม่หยุดแล้วแม่ทำไงอ่ะ
ฮะ
แม่ไม่หยุดแล้วทำไง
ไม่เอาแล้วแม่ไม่กล้าเล่นแล้ว
นี่เดี๋ยวอีหนู อ้าว โธ่ แม่มานั่งทับด้ามดาบเขาแล้ว